โอ้ยตาลายพี่น้องจ้า เอาแม่อย่ามา เนี่ยหากล้องพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบมาพ้อแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้าฟ้าวเฝ้านี้จ้าพี่น้องจ้าเอาคือสิฟ้าวนี้บ่ได้กินอยู่จ้าตาลายพี่น้องจ้าเฮ็ดเวียกมาแต่เดียวยังแม่นมุนอุ้ยปุ้ยคือเก่าล่ะจ้า
สวัสดีจ้า คือสิฟ้าวแท้ สิฟ้าวคักฟ้าวแหน่เด้อแม่
เริ่มสิมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องจ้าตั้งแต่ลูก
มาจ้าพี่น้องจ้า
ปิดเทอม ถ้าแม่นอยู่บ้านนี่โอ้ย ก็สิมุนอุ้ยปุ้ยคือเก่าล่ะพี่น้องจ้ากินแม่ฟ้าวกิน
จ้า กินแล้ว
บ่มีข้าวเด้อมื้อนี้แม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบเราบ่ไปซื้อให้
เอ้ยเว้าอยู่นั่นน่ะแม่ฉันได้กินแล้วฉันหิว
ขนมจีนตาลายเอาเนี่ย พี่น้องจ้า
จ้า มาละพี่น้อง
เข้ามาเบิ่งแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบกินจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ เอาช้อนออกเด้อจ้า
อืม
พี่น้องขนมเส้นบีบใหม่ๆอยู่แต่ว่าเพิ่นคือใส่เข่งว่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นบีบใหม่ๆอยู่จ้ะ
โอ้ยเพิ่นก็ใส่ขายเนาะ
เดี๋ยว มาพี่น้องกินตำแตงใส่กุ้งสุก ตำกุ้งนั่นล่ะจ้า อืม
ตำแตงตำกุ้งก็กินรสจ้า หิวแล้วจ้า
จบบ้านมะลาขมไม่ต้องกินเลย
หืม ตัวใด
เลยก็จำ
ตัวนี้บ่
ถ้าแม่บ่อยากแม่บ่ต้องกิน
จ้ะ กินไปเลยยังไงอยู่
รู้ใจ
แม่ค้าจะบอกว่าเห็นเนาะ
เอา ก็เห็นแม่จมเนาะ โอ้ยถ่ายคลิป
เอามือ
บ่อยากกินก็ยังคุ้มให้กันกินอยู่ว่าซั่น
โอ้ยมื้อใดบ่อยากก็บ่กินอีหลีจ้ะเราบ่จับ
อืมพี่น้องมา กะหล่ำแซ่บจ้ะหืม กรอบ ตำกุ้งสุก
น้ำใส่หมดน้ำส้มตำ
แย่กัน ยามพี่น้องบ่เห็น
จ้ะ
ไม่ได้ใส่บิ๊กน้ำกันเนี่ย มามา
<laughs> แค่ยังฟ้ากินหลายตัว บิ๊กแล้ว
อ้วนก่อนสิไม่เฮ็ดทีวีจ้ะ บ่ว่าสิลดเลยล่ะ เขาบอกแล้วมันลดบ่ได้ เอฟ ซี เพิ่นสิว่าเอาบ่ว่าลดหุ่นบ่ ให้มันลงเองเลยจ้ะ
อืม บ่ต้องลดดอกจ้ะ กินมาจักปีแล้ว เสียดายของ
อืม เนื้อใส่สูตรซ่าๆ
เอาจี้กุ้งอะ
ให้เฮียนี่กินไว กินฟ้าว ขออภัยเด้อแม่พี่ พี่น้องจ๋า เอฟ ซี กัน ข้อยเป็นคนกินไว ถ้าไม่เกี่ยวบ่หมด
จ้ะ แม่เพ็ญสิได้สามคำเลยจ้ะแม่เจี๊ยบได้คำหนึ่งจ้ะเป็นปก
แย่งฟ้าวกินฟ้าวออก
เป็นปกติจ้ะ
ขอกินน้ำก่อนด้วยจ้ะ
จ้ะคือ
ฟ้าวกินฟ้าวออกบ่แซ่จ้ะ ไปเป็นลูกไผ่ผู้ใดบ่ได้ดอกจ้ะ บ่แม่นว่าย่าถูกใจเดะบ่ถูกใจย่าจ้ะ
นี่ที่เปลี่ยนของมันยาก
เป็นตัวของเจ้าของ
ปูเลยพี่น้องปูเค็มเลยจ้ะ กินหลายบ่ได้จ้ะ มันเค็ม
ไม่เอาลงมาอีกนะ
อิหยัง
ให้มันเส้นเหรอ ไม่ใส่ใครทำ
เนี่ยบอกสวดมา
บ่
นี่
ดีแล้วมื้อนี้เนาะลงครบผ้า
ปาดโถ่
แล่นสามรอบบ่ครบ ทำบ่พี่น้อง คนเลย ไป
กุ้ง
ไปเฮ็ดเวียกบ่ได้หยังดอกมื้อนี้ เลี้ยงบ่ล่ะ พี่น้อง โอ้ย เอา อืม ใส่โลดนี่จ้ะกินจักคำก่อนจั่งส่งหวานๆมาให้
อืม
อืม
เป็นไงเนี่ย
มันก็ขมมาแล้วจ้ะ
คงมากินโพด
มะระแก่ละ
ชิม อืม
เป็นไงเนาะแกงบ่
โอ้ย ลืมทิชชู่เนาะเหงื่อไหล
เสร็จเลยจ้ะการเสียใส่เลย อือ
อืมสวยเนาะ
ใส่ไปเลยจ้ะ
มาแล้วพี่น้องคุยไปเลย
น่ากินได้ยังไง
อืม เอาใจ เหงื่อโดด
ข้าว
ไม่มากินข้าว กินขนมจีน
โอ้ยมีข้าว
อืม
มีตำแต่เอิญตำกุ้งไปแล้วบัดนี้
ไม่กุ้ง พูดเต็มอยู่ แม่ไปโถ่ นั่งดูทำก็หลายตัว
มันนอกคลิปก็ไม่เห็นจังซี่นะนอกคลิปก็จังตัวบับเลย
โอ้ยเสียจับเลยนะ มันห่อนนะจ๊ะ นั่น ใช้กับเสียงดีดีอะ อย่างอ้อแอเนี่ยก็บ่ได้ เฮาอย่างเดียวจ้ะ
ซับซับ แม่ตีนะ มานี่เลย มานี่เลย ซับ
เสียงรถเพิ่นสตาร์ทอยู่หน้าบ้านเพิ่นบุกเฮาพี่น้องเอ้ยห่างกันสองสามหลัง
นี่ละเพิ่นค่อยว่าผัวเมียกันจ้ะ ประกาศให้พี่น้องฮู้ยันบ่ฮู้จ้ะ ข่อยเป็นผัวเมียกันจ้าพี่น้องจ้า ว่าแม่นหมู่กันเด้อ
มันหยังใหญ่
มันแย่กันเนาะ
มึงเลยเนี่ย
น้ำหนักว่ามันน้อยๆเนาะขาดอยู่ว่ายี่สิบโลตัวสิพอร้อยสองตัวยี่สิบกว่าโล
ลดได้ไหมหุ่น
ลดบ่ได้ค่ะ แม่บอกว่าช่วยสิได้ปะเนี่ย
มันสิลงเองดอกจ้ะตื่นแต่เช้าๆพุ่น อืมนอนดึกๆนอนดึกๆตื่นเช้าๆ
ก็พาลูกเปิดเทอมมา
โอ้ย
ย่างอั่นเบาก็เป็นแผ่นดินหนัก ซัพพอร์ตนะจ้ะ เอฟ ซี เพิ่นสิอั่นเนี่ย ป้อนจะบัดเข้าจนบัดเท่าบัดแล้ว
อืมย่านไม่ได้กิน ย่านแม่ไม่ได้กินอะ บอกจ้ะ
กะหล่ำ บ่ได้หวานดอกพี่น้อง นอกคลิปก็หวานคักกว่านี้อยู่จ้ะ อันนี้มันบ่ได้หวานเดะมันเป็นเรื่องปกติ อ่าจูบ่มีส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยจ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ๋าไปแล้วจ้าพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบไปแล้วจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้า